สวัสดีครับเพื่อนๆใต้ทางด่วน สเตเดี้ยมทุกคนกลับมาพบกับทัศนะฟุตบอลครับวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เมื่อวานคัดให้หนึ่งคู่ในฟุตบอลฮอลแลนด์ครับเอเรเดวิซี่อาแจกชนะ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับก็ไม่เพียงพอนะครับเมื่อวานเนี่ย ต้องยิงให้ได้ สกอร์ห่างสามลูกเพื่อจะได้เฮเบาๆนะครับขาดไปหนึ่งลูกครับ ก็ น่าเสียดายครับวันนี้เรามาแก้ตัวกันใหม่ครับในฟุตบอล Friday Night บอลวันศุกร์ครับก็จะมีให้เลือกเน้นๆหน่อยนะครับนะ ก็วันนี้ครับผมจะไปที่ฟุตบอล ลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับโอลิมปิกลียงพบกับบอร์กโดนะครับจะลงสนามกันในเวลาตีสามนะครับผม ฟอร์มการเล่นของคู่นี้นะครับ โอลิมปิกลียงนะครับนะปัจจุบันนี้อันดับสามนะครับ ยี่สิบเอ็ดนัดสี่สิบสามแต้มส่วนบอร์กโดอันดับเจ็ดครับยี่สิบเอ็ดนัดสามสิบสองคะแนนครับ ในเรื่องของคะแนนเนี่ยก็ถือว่าห่างกันพอสมควรครับ ส่วนฟอร์มการเล่นครับ โอลิมปิกลียงนะในเกมลีกห้านัดหลังสุดครับ ชนะได้สามเกมครับเสมอหนึ่งแล้วก็มีแพ้ไปหนึ่งเกมครับ นัดล่าสุดนี่ถล่มแซงเอเตียนเละเลยนะครับ ห้าประตูต่อศูนย์ ส่วนทางฝั่งของบอร์กโดครับห้านัดหลังสุดในเกมลีกก็ชนะได้สามเช่นเดียวกันครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งครับแต่ว่าชัยชนะสามนัด มาจากสามเกมล่าสุดสำหรับบอร์กโดนะครับถือว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ฟอร์มกำลังมั่นใจมากๆทีเดียวครับ ส่วน Head to Head คู่นี้ครับ Head to Head คู่นี้เนี่ยเกมในบ้านของโอลิมปิกลียงครับสามนัดหลังสุดที่เจอกับบอร์กโดเนี่ยจบด้วยผลเสมอทั้งสามเกมนะครับเสมอ หนึ่งหนึ่ง มาสองนัดนะครับแล้วก็มีเสมอ สามสาม ไปหนึ่งนัดครับนะ ถ้าเป็นในบ้านของลียงนี่กินบอร์กโดไม่ลงครับผม ส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นครับนะทางฝั่งเจ้าถิ่นนี่ต้องเช็ค อาร์ ยู อาร์ นะครับตัวเก่งนะว่าจะฟิตทันหรือเปล่านะครับแต่ว่าตัวดังๆอื่นๆครับเมนฟิสเดปายนะครับลูคัสปาเกต้าพวกนี้นะครับ นะตรงกลางเนี่ยเดโก้เมนเดสนะก็ถือว่ายังเป็นกำลังหลักสำคัญให้กับทีมได้เหมือนเดิมครับส่วนทางฝั่งของ บ็อกซ์โดนะครับนะก็ถือว่า ทีมเนี่ย ลงตัวนะครับอยู่ในชุดที่กำลังทำความ ผลงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับก็จะยึดชุดนี้ เป็นหลักต่อไปนะครับก็ถือว่าสภาพทีมดีทั้งคู่นะครับผม ในส่วนของแฮนดิแคปครับแฮนดิแคปเนี่ยเปิดออกมาให้โอลิมปิกลียงเหนือกว่าถึงลูกควบลูกครึ่งเลยนะครับ ถ้าดูจากฟอร์มการเล่นดูจากสถิตินะครับถือว่าเป็นเรทราคาที่ ค่อนข้างสูงนะครับเปิดให้เหนือกว่านะครับที่ ลูกนิดๆเนี่ยผมว่าแพงไปหน่อยนะครับแล้วสูงต่ำเนี่ยนะมันแค่ สองจุดห้า ขีดสามเองนะครับ ดูแล้วเนี่ยโอกาสที่โอลิมปิกลียงนะครับจะยิงไม่ขาดนะครับผมว่าเป็นไปได้สูงนะเต็มที่เนี่ยน่าจะแค่เบียดชนะนะครับดีไม่ดีเนี่ยอาจจะจบเสมอได้นะครับ ในคู่นี้นะครับผมให้เลือกเชียร์ไปที่ บอร์กโดนะครับทีมเยือนในเกมนี้ครับเชื่อว่าจะไม่แพ้ถึงสองประตูครับผม อ่ะสำหรับใครที่ชอบใจนะครับก็ฝากครับกดติดตามกด Subscribe ใต้ทางด่วน สเตเดี้ยมไว้ด้วยนะครับ ก็จะมีทัศนฟุตบอลประจำวันมาฝากกันแบบนี้ในทุกๆวันนะครับ ส่วนเพื่อนๆสมาชิกคนไหนนะครับที่ยังไม่มีเว็บไซต์ไว้เชียร์ฟุตบอลแบบออนไลน์นะครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ครับใน description นะครับนะจะมีลิงก์อยู่ครับก็สามารถคลิกลิงก์เพื่อไปสมัคร user กันได้นะครับแล้วก็เข้ามาเชียร์บอลออนไลน์กันได้เลยนะครับนะรับรองว่าเว็บนี้ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถอนได้อย่างแน่นอนนะครับแทงถูกเนี่ยถอนได้อย่างแน่นอนนะครับไม่มีโกงแน่นอนครับก็ฝากไว้ด้วยนะเผื่อใครที่ยังไม่มีเว็บไซต์เชียร์ฟุตบอลดีๆนะครับยังไงวันนี้ลากันก่อนครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ